ต่อไปนี้ เป็นการ แนะวิธีการปฏิบัติ ครั้งที่สอง
ทำเอาไม่รู้อะไรมาถูกทำเลยนะไม่ได้เป็นแน่ทีเดียวใช่ไหม ทำสมถะก็ต้องถูกทำทำวิปัสสนาก็ต้องถูกทำ เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ต้องเอานามรูปมาก็แบบจะมาทำวิปัสสนานะคะ เนี่ยเพราะเอานามรูปมา นามรูปผู้ทำวิปัสสนาเจริญวิปัสสนา จะต้องทำยังไงกับนามรูป ก็ต้องกำหนดรู้นามรูป ใช่ไหมคะ ทีนี้ก่อนที่จะเอานามรูปมาทำวิปัสสนานี้ต้องศึกษานามรูปซะก่อนใช่ไหม ต้องรู้ว่าอะไรเป็นนามอะไรเป็นรูปซะก่อน ถ้าไม่ศึกษานามรูปแล้วจะไปเอานามรูปมาทำอะไรนะไม่ได้เลย ไม่รู้จะไปเอานามรูปที่ไหนมาทำ โดยเหตุนี้ ผู้ทำวิปัสสนาความสำคัญขั้นแรกก็ต้องมีปริยัติ คือต้องเรียนนามเรียนรูปซะก่อน การศึกษารู้นามรูปนี่เป็นตัวปริยัติแล้วลงมือกำหนด นามรูป จึงเป็นปฏิบัติ แล้วก็รู้นามรู้รูปนั้น อย่างนี้ ก็เป็นผลที่เกิดขึ้นมาว่าได้รู้แล้ว เป็นปฏิเวทะก็ได้ ถึงการเป็นปฏิเวทะเนี่ยโดยมากก็จะเป็นโลกุตระใช่ไหมแต่ว่าในวิสุทธิมรรคท่านแบ่งไว้สองอย่างปฏิเวทะที่เป็นโลกีก็ได้เป็นโลกุตระก็ได้ มีสองมีสองประเภทท่านแยกตามอริยสัจ ว่าขณะใด ที่กำหนดทุกขสัจและสมุทัยสัจ อันนั้น เป็น ปฏิเวทะทีนี้ปฏิเวทะไม่รู้นิพพานใช่ไหม รู้นิพพานนี่ ทำไมถึงจะจะเป็นปฏิเวทะได้ท่านสงเคราะห์ในโลกีว่า ตั้งแต่เกิด นิพพิทายานเห็นโทษนะ เห็นโทษอาทีนวญาณตั้งแต่ลงมือตั้งแต่เกิดเห็นโทษของนามของรูปไปแล้ว ชื่อว่า จิตนั้นน่ะ ถึงนิพพาน ฟังดูแล้วก็น่าแปลกนะคะ จิตนั่นแหละถึงนิพพานแล้ว เพราะอะไร นี่ท่านก็สงเคราะห์ให้เป็นตัวปฏิเวทะเหมือนกัน ว่า ถึงนิพพานยังไง เพราะว่าธรรมดาเมื่อเห็นโทษของนามของรูปแล้วนะนามรูปนี้เป็นโทษเป็นภัยแล้ว จิตก็จะต้องรู้สึก ว่า ถ้าไม่มีนามมีรูปแล้วก็ เราจะไม่มีทุกข์ นะผู้ปฏิบัติต้องรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหม เมื่อเห็นนามรูปเป็นทุกข์เป็นโทษแล้ว ท่านบอกว่าในขณะที่รู้สึกว่าไม่มีนามมีรูป เป็นสุขนี่ จิตที่ว่าอย่างลงแล้วในพระนิพพาน เพราะอะไร ที่อื่นไม่มีไม่มีนามรูป มีไหมในสามสิบเอ็ดภูมิเนี่ยที่ไม่มีนามแล้วไม่มีรูปนะมีไหม ไม่มีเลย ที่ไหนล่ะที่ไม่มีนามรูป มีในพระนิพพานอันนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่เห็นเป็นโทษแล้วไม่มีหวังอ่ะที่จะไปนิพพานแล้วนะ จนหลังให้กำหนดนามรูปเนี่ย มีอริยสัจด้วยหรือเปล่า เข้าในอริยสัจด้วยหรือเปล่า ฮะ ต้องเข้าสิในอริยสัจบอกให้กำหนดทุกข์ ใช่ไหม ทุกข์ที่กำหนดนะท่านบอกว่าอะไรรู้ปัญจนามันจะ เพราะฉะนั้นในการกำหนดนามรูปนี่เอง ก็ต้องสงเคราะห์ด้วยอริยสัจให้ได้ด้วย จะไปอย่างอื่นไม่ได้ จะต้องเอามารวมกันได้หลายสิ่งหลายอย่างทีเดียว อันนี้ก็ผู้ปฏิบัติก็ในที่นี้ เราต้องสอนนามรูปนะคะ ต้องอธิบายเพราะเราถือว่า ทุกท่านมีเข้าใจดีแล้วนามรูป นักอภิธรรม ไม่รู้จักนามไม่รู้จักรูป ไม่ชื่อว่าท่านเรียนอภิธรรม จริงๆด้วยเพราะอภิธรรมนั้นมันนามรูปนั่นแหละปฏิเสธจากบุคคลตัวตนแล้ว เป็นธรรมาธิฐานล้วนๆเลย ที่เราเรียนอยู่ทุกวันทุกวันเรื่องอภิธรรมในเรื่องของนามและรูปทั้งนั้นเลย นะ ทางคำปิฎกนั่นแหละนามรูปถึงนั่นแหละเรื่องของนามรูปถึงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องอธิบายเรื่องนามรูปทีนี้ก็อธิบายแต่เรื่อง แต่วิธีที่กำหนด ขณะนี้เพื่อให้ เข้าใจแล้วก็สะดวกจำได้เพื่อให้จำได้จะได้คล้ายๆต้องมาหัดทำใช่ไหมคะเวลานี้ เรียนการปฏิบัติมาเรียนการปฏิบัติใช่ไหมล่ะ เรียนตำราแล้วแล้วเวลานี้ต้องมาเรียนการปฏิบัติที่มาเรียนทำงาน นี่เรียนทำงานนี่ก็ ก็ จะบอกให้รู้ว่า ถ้าเวลาเห็น นะ เวลาเห็นให้กำหนด กำหนดนามที่เห็น ด้วยสติสัมปชัญญะทำความรู้สึกตัว รู้สึกตัว รู้สึกตัวคำว่าสัมปชัญญะนี่รู้สึกตัวนะ รู้อย่างไรรู้สึกตัวในที่นั้นน่ะมีลักษณะอย่างไร รู้สึกตัวว่าตัวทำอะไร ตัวกำหนดอะไรความจริงผู้ทำวิปัสสนานี่ที่ฉันได้เคยเป็นผู้สอนมานักครั้งไม่ถ้วนอธิบายมาแล้วใช่ไหม ต้องรู้ว่ากำหนดเวลานั้นตัวกำหนดรูปอะไรนามอะไร นี่อันนี้เป็นความสำคัญทีเดียว ถ้าไม่ทำความรู้สึกอย่างนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร ไม่ได้นามรูปะวิเศษญาณใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยจะให้ทำลายฆนสัญญา เพราะงั้นก็ต้องรู้ว่า ตนดูนามอะไรก็จะดูอะไรไม่ว่าค่ะ จะดูนามทางหูทางตาทางใจ หรืออิริยาบถใดก็ไม่ว่ารูปอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวก นามอะไรก็ได้แต่ข้อสำคัญที่ต้องการนั้น ให้รู้ว่าดูรูปอะไรดูนามอะไร เพื่อจะได้รู้ว่าอันนั้นเป็นรูปแล้วก็เป็นนามนั้นรูปนั้น อย่างนี้ เป็นนามที่เห็นหรือเป็นนามที่ได้ยินอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ตัวจะได้รู้ว่าไอ้เห็นเนี่ยมันเป็นนาม ไม่ใช่เราเห็นอย่างนี้ ถ้าไม่กำหนดรู้ว่า นามอะไรดูนามอะไรก็ไม่รู้ดูรูปอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ที่เห็นที่ได้ยินนั่นก็ไม่รู้ว่าเป็นนามหรือเป็นรูปในที่นั้นก็จะไม่รู้ว่าในที่นั้นที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นหน้าที่ใครเป็นผู้ทำงานนามหรือรูปก็ไม่รู้ เมื่อไม่รู้อย่างนี้แล้ว ทำไมจะเอาตัวตนออกได้ ก็ไม่มีหวังที่จะเอาตัวตนออกได้อีกเหมือนกัน ก็ด้วยเหตุนี้จึงแหละจำเป็นนะคะที่จะต้องกำหนดถ้าท่านจะฟังทางหู ท่านจะกำหนดอารมณ์ทางหู ก็ให้ ถ้าจะให้สะดวกก็หลับตาเจ้า หลับตาเจ้า หลับตาเจ้าแล้วก็ถนัดดีค่ะเวลาหลับตานี้ แล้วก็กำหนด กำหนดนามที่ได้ยินนี่นะคะ กำหนดก็คือยังไงคือให้มีสติรู้ หรือดู ดูนามที่ได้ยิน เวลาที่เวลาที่ท่านกำลังกำหนดความได้ยินอยู่เนี่ย ให้รู้ว่า กำลังดูนามที่ได้ยินอยู่รู้สึกตัวไม่ใช่รู้รู้เฉพาะกรรมฐานอย่างเดียว ต้องรู้สึกตัวด้วย อิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งอันนั้นตั้งตนอยู่ ในสติปัฏฐานบอกว่าตั้งตนอยู่ในอาการอย่างไร ก็ให้ทำความรู้สึก คือสติสัมปชัญญะในอาการนั้นๆคือมันมีผู้ทำแล้วก็มันมีผู้มันมีกรรมฐานทั้งสองอันนี้มีอยู่คู่ เวลาทำวิปัสสนานะคะ นี่มีมีตัวกรรมฐานแล้วก็ตัววิปัสสนา เป็นผู้ทำรู้สึกตัวนี้ต้องรู้ผู้ทำนะ ต้องรู้ผู้ทำ ไม่ใช่รู้กรรมฐานนะ นะคะเช่นอย่างเวลาเห็นเวลาได้ยินหรือเวลานั่งนอนยืนเดินนั่งอยู่เป็นกรรมฐาน ผู้ที่กำหนดรู้รูปนั่งนั้นเป็นวิปัสสนา เป็นเรียกว่าโยคาวจรก็ได้นะคะผู้ที่ทำการเพียรเพ่งพิจารณานามรูปนั้นอยู่ ผู้ที่ดูนั่นแหละ เป็นตัว วิปัสสนา ฉะนั้นจะต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ว่าตนนั้นดูอะไร ถ้าไม่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะแล้วไม่รู้ว่าดูอะไรก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไรเหมือนกัน เพราะไอ้สิ่งที่ ที่ตัวกำหนดลงไปที่เพื่อจะให้รู้น่ะมันไม่มี ว่า ตัวดูเนี่ยตัวเพื่อรู้อะไรฮะ ดูเพื่อเพื่ออะไรไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นเหมือนกัน ก็ดูไปแค่ดูไปเฉยๆนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าอะไรไม่ได้ตั้งใจจะดูอะไร อย่างนี้ ถ้าไม่รู้เห็นก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไรเห็นก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไร อย่างนี้ นอกจากว่าจะมีสติสัมปชัญญะรู้ตัว อย่างนี้ถึงจะรู้ว่า เห็นอะไรเห็นรูปอะไรเห็นนามอะไรอย่างนี้นะคะจะได้รู้อันนี้จะได้เกิดขึ้น ต้อง เห็นรูปอะไรนามอะไรสักก่อนนะ เรียกเป็นขั้นต้นค่ะ ถ้าทางตาก็ให้ดูนามที่เห็นนะคะ เพราะโดยมากก็สำคัญว่าเราเห็นนี่ ดูให้แน่ ว่าเห็นน่ะมีเราหรือเปล่า เป็นสัตว์ก็เป็นบุคคลเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชาย เอาเห็นน่ะไม่ใช่สัตว์แค่บุคคลนะ เพราะอะไร เพราะว่า เหมือนกัน เราเห็นอย่างนี้ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็เห็นอย่างเดียวกันกับเรา รูปที่ถูกเห็นอย่างนี้มันก็เห็นอย่างนี้เหมือนกัน ผู้หญิงก็เห็นรูปอย่างนี้ ผู้ชายก็เห็นรูปอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเอาการเห็นนี่หรือไปเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมันก็คงเป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติของจริงเขาเป็นอยู่อย่างนั้น โดยกฎนะคะธรรมดาที่แท้จริงอ่ะมันไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะไม่ใช่ผู้ชาย แล้วก็ไม่ใช่เราด้วย แล้วก็ไม่ใช่ของเราด้วย มันไม่ได้อยู่ในอำนาจเรา การเห็นนี้ หรือการได้ยินนี้จะต้องมีปัจจัยมาถ้าไม่มีปัจจัยแล้ว เราก็ไม่มีอำนาจ ที่จะสั่งให้เห็นได้ให้ได้ยินได้มันก็คนที่ตาบอดแล้วเนี่ยเราอยากเห็นจะตายไปแล้วทำไมถึงไม่เห็น นะเพราะขาดปัจจัยก็เห็นไม่ได้ ได้ยินก็เหมือนกัน บางอย่างเราไม่ชอบไม่อยากได้ยินเลย แต่ก็สั่งไม่ได้ไม่ให้ได้ยินก็ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าการได้ยินนั้นไม่ได้อยู่ในอำนาจ ของเรา ก็อะไรอ่ะการที่รู้อย่างนี้ รู้ว่าทุกอย่างนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราเกิดขึ้นจากเหตุจากปัจจัย นี่ก็เป็นลักษณะของอนัตตาเหมือนกัน อันนี้ เพราะฉะนั้น นะคะเวลาเห็นดูนามที่เห็นนะ กำหนดรู้นามที่เห็นนั่น แต่ต้องนามนะ ต้องทำความรู้สึกว่านามเห็นนะ แต่เดี๋ยวฉันบอกไปว่าให้ดูนามที่เห็น เดี๋ยวก็จะไปดูเห็นเฉยๆใช่ไหม ต้องมีความรู้สึกว่าดูนามที่เห็นนะ ว่าตัวดูนามเห็นนะอย่างนี้นะแต่ไม่ใช่นึกนะ ไอ้นึกก็รู้สึกนี่เราแยกกันให้ออกซะก่อนแล้วจะสะดวกดีทีเดียว แต่เดี๋ยวก็ไปนึกว่านามเห็นนามเห็นนามเห็น นามได้ยินนามได้ยินไม่ใช่นะคะไม่ใช่นึกอย่างนี้นะ ให้ทำความรู้สึกว่าตัวทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ไปรู้สึกที่ว่านั่นนามเห็นนามเห็นไม่ใช่อย่างนั้น รู้สึกว่าตัวดูอะไรอยู่ ดูนาม ที่เห็นหรือดูนามที่ได้ยิน หรือดูนามที่รักหรือดูนามที่เจ็บในที่นี้เอาเฉพาะนามกับรูปสองอย่างเท่านั้นนะ ดูนามที่เป็นทุกข์ไม่สบายเวทนานี่ก็เป็นนาม หรือสบาย แล้วแต่เพราะงั้นเราจะต้องเรียนนามรูปซะก่อนเราจะได้รู้ว่าอันนั้นมันเป็นนามหรือเป็นรูปที่เราดูนั่นแหละนามอะไร อย่างนี้ รูปอะไรใช่ไหมคะดูรูปนั่งหรือดูรูปนอนหรือรูปยืนหรือรูปเดิน ต้องรู้ว่าเป็นรูปอะไร ดูรูปอะไร เพราะรูปมันเกิดขึ้นเฉพาะอารมณ์ปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบัน ถ้ารู้ว่านั่งเฉยๆก็ไม่ได้ นะคะ ดูนั่งเฉยๆก็ไม่รู้ว่าใครนั่งอีก นี่ต้องการจะให้รู้ว่านั่งนั้นน่ะเป็นรูป ไม่ใช่เรานั่ง ต้องการอย่างนี้ เพราะอย่างนั้นก็จะต้องทำความรู้สึกตัว ว่า นี่กำลังดูรูปนั่งหรือกำหนดรูปตั้งหรือพิจารณารูปนั่ง อันใดอันหนึ่งแล้วแต่ความสะดวกในจิตใจของเรานะ ที่เราจะทำความรู้สึกในที่นั้น ต้องรู้ว่าเป็นรูปนั่งถึงจะรู้ว่านั่งนั้นไม่ใช่เรา เป็นรูป ดูนั่งก็ได้ นะคะ ดูอะไรก็ได้ไม่ว่าเลยไม่ห้ามเลย หรือว่าจะดูตามดูจิตใจที่มันฟุ้งไป ก็ได้ แต่ก็ต้องรู้นะเวลาดูอ่ะดูนามที่ฟุ้งนะ แล้วเวลาดูเนี่ยข้อสำคัญที่สุดต้องระวังจิตใจว่า อย่าดูเพื่ออะไร อันนี้สำคัญมากนะ ดูทำไมก็เดี๋ยวกำหนดการละการการนั่งเพื่อจะให้จะนั่ง เพื่อจะให้ได้กรรมฐาน ลุกขึ้นเดินเดินทำไมเดินเพื่อจะให้ได้สิ่งนั้นเดินเพื่อจะให้ได้สิ่งนี้ อันนี้เราระวังให้จงหนักทีเดียว เนี่ยจะเป็นปัจจัยแก่กิเลส เวลาดูก็เหมือนกัน ดูเพื่อให้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นนามเป็นรูป ไม่ใช่ดูเพื่อจะ ได้อะไรอันนั้นอันนี้แต่นี่เราเมื่อเราดูหนักๆเข้าความชำนาญหนักเข้าจำได้สะดวกในลักษณะของนามแต่ละอย่างในลักษณะของรูปแต่ละอย่างทีนี้พออะไรเกิดขึ้นเราก็รู้ทันทีทีเดียว ว่านั่นเป็นนาม ว่าอันนั้นเป็นรูปนั้นอันนั้นเป็นนามนั้นเราก็สะดวก นี่แหละการสะดวกอันนี้แหละ เนี่ยที่จะเป็นปัจจัยให้เราได้นามรูปะปริเฉทญาณ อย่าไปดูเพื่อให้จิตสงบ แต่เดี๋ยวพอนั่งดูกำหนดแล้ว ไอ้ความปรารถนานี่มันก็อาศัยแอบอาศัยขึ้นมาละ เราจะดูเพื่อให้จิตจิตใจมันสงบ จะดูเพื่อจะทำกรรมฐานนี่อย่างนี้นะ ไม่ได้นะความรู้สึกอย่างนี้ไม่ได้เป็นที่อาศัยของกิเลส ของท่านน่ะแม้แต่สติและปัญญา ก็ไม่เป็นที่อาศัยของกิเลสสติก็สักแต่ว่าสติปัญญาก็สักแต่ว่าปัญญา ไม่ใช่เป็นของวิเศษวิโสวิโสอะไรไม่เป็นสิ่งที่ควร จะยินดีหรืออยากได้หรือเป็นสาระอะไรที่แน่นอน นี่ เราระวังกิเลสตอนนี้ก่อน อันนี้วิธีระวังกิเลสตอนนี้น่ะ จะทำยังไงระวังได้อย่างไรกัน เพราะตามธรรมดากระแสของกิเลสและตัณหาเนี่ยจะต้องไหลอาบไปในเวลาจิตกับอารมณ์กระทบกันแล้วไม่เนี่ย ที่มันจะไม่มีตัณหาและทิฏฐิเข้าอาศัยเนี่ยยากนักหนา เราจะระวังยังไงคะ ด้วยเหตุผลแล้วนะ เราจะต้องระวัง อารมณ์นั้น มีอยู่แล้วเฉพาะหน้าไม่ใช่เกิดขึ้นจากความปรารถนาของเรา เพราะฉะนั้นจึงจิตต้องตั้งตั้งอยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน นี่ เราไม่ได้ปรารถนาใช่ไหมคะ อิริยาบถ จะนั่งนอนยืนเดิน ต้อง ต้องเป็นไปด้วยความจำเป็น ไม่ใช่ไป ทำไป เปลี่ยนอิริยาบถไป เพราะอยากนั่งเพราะอยากนอนเพราะอยากยืนไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ จำเป็นนะ จำเป็นจึงต้องใช้อิริยาบถไม่ใช้ไม่ได้ ถ้าจำเป็นแล้วถึงไม่อยากก็ต้องใช้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากก็ต้องใช้เนี่ย เราไม่ได้ใช้ด้วยตัณหา ที่จริงตัณหาไม่ต้องการเลย แต่ว่าต้องใช้ ในนี่แหละอันนี้แหละตัณหากับทิฏฐินะถึงจะอาศัยไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ทำกรรมฐาน ห้ามแม้แต่เพียงรู้สึกว่าจะนั่งกรรมฐานหรือจะเดินกรรมฐาน ถ้านั่งกรรมฐานที่นั่งเพื่อต้องการใช่ไหม เดินกรรมฐานที่เดินเพื่อต้องการใช่ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้ ต้องเดิน เพราะจำเป็น เพราะต้องเดิน ไม่ใช่เดินเพราะอยากเดินนะคะ นี่ไอ้จิตใจตอนนี้ก็ระวังยากที่สุดเพราะจะต้องสังเกตในตัวของตัวเอง เพราะงั้นจึงจังที่จังเนี่ยเพราะเหตุอะไรวะ ไม่จำเป็นไม่ให้ใช้อิริยาบถ ใช่ไหม การเห็นการได้ยินก็เหมือนกันอย่าไปคอยจ้องนะ เนี่ยบางคนเนี่ยคอยจ้องฟังที่ ชอบฟังเสียงแล้ว มันสะดวกดีว่างั้นเถอะแล้วก็เอาใจนี่ไปคอยจ้องไว้ นี่ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ ต้องได้ยินก่อน ถึงจะกำหนดได้ ต้องเห็นก่อน นะคะแต่ว่าสิ่งนั้นต้องเกิดขึ้นมาซะก่อนแล้วจึงกำหนด รู้ตาม ความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆได้ เหมือนกันนั่งนอนยืนเดินก็เหมือนกัน ต้องต้องนั่งต้องนอนต้องยืนต้องเดิน ต้องเปลี่ยนอิริยาบถซะก่อนแล้วจึงกำหนดรูปนั้น ไม่ใช่อยู่ๆก็ นึกอยากจะเดินกรรมฐานขึ้นมาแล้ว นั่นไม่ใช่อยากไม่ใช่ต้องเดินนะอยากเดินนะ เพราะอยากได้กรรมฐาน จึงเดิน อย่างนี้ ไอ้กรรมฐานน่ะอะไรก็ไม่รู้อยากได้วิปัสสนาอุปัสสนาก็ไม่รู้ว่าอะไร มันจะเห็นอะไรก็ไม่รู้นี่อย่างนี้ อันนี้ละค่ะ เป็นการสำคัญทีเดียวจะดูอะไรก็ได้หัดดูนะคะ เวลานี้หัดนั่งสิคะ หัดจะกำหนดอะไร หัดจะกำหนดทางใจ ดูอะเวลานี้จิตเรา ประกอบด้วยอะไร การชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ให้รู้ ให้รู้นะ แล้วก็อย่าไป ดูอะ ให้ความไม่ชอบใจ หายไป เวลานี้ใจเรากำลังฟุ้งซ่าน ให้รู้แค่นี้นะแล้วก็ให้ดูนามที่ฟุ้งซ่านนั้น ทำความรู้สึกตัวว่ากำลังดูนามที่ฟุ้งซ่านอยู่ อ่าอย่างนี้ไม่ต้องแยกจิตแยกเจตสิกเราสงเคราะห์เป็นนามหมดสำหรับผู้ที่ปัญญาน้อยนะ ก็เมื่อรู้ว่าเป็นนามก็มารู้ว่าไม่ใช่เรานั่นเอง อย่างนี้ แล้วก็รู้ดูนามที่ฟุ้งซ่านให้รู้อยู่เท่านั้นนะ แต่เดี๋ยวดูแล้วก็ อยากจะให้ ให้ไอ้ฟุ้งซ่านมันหายไปอีกแล้ว นี่ ก็ไปกำหนดเพ่งดูเพ่งทำไมเพ่งอยากจะให้ฟุ้งซ่านเนี่ยมันหายไป ไม่ได้แล้วนะวิปัสสนาเราผิดทีเดียวนี่แปลว่า ผู้ปฏิบัติที่กำลังดูอยู่นั่นน่ะ มีปัญหาเราที่จิตเข้าไปอาศัยหรือความต้องการที่กำลังเพ่งกันเข้าไปอาศัย ความต้องการเข้าไปอาศัยในขณะนั้นแล้วขณะความรู้สึกอันนั้นอันนี้ไม่ได้เลยนะคะนี่ขอให้สังเกตจิตใจถ้าเข้าใจดีแล้วแล้วก็แหมอีฉันว่าวิปัสสนานี่มันไม่ยากเลยนะเพราะมันไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปแก้ไขอะไร ทีนี้โดยสมมุติก็เหมือนกับเราดูละครแหละเออเราดูละครนี่มันลำบากเมื่อไหร่ล่ะ ไอ้ตัวละครที่จะแสดงไปยังไงแล้วก็ดูหน้าที่แต่จะดูตามเขาให้รู้ว่าตัวนี้เป็นอย่างนั้นบทนั้นออกเวลานี้บทนี้โกรธนี่บทนี้รักนะ บทนี้ผู้ร้าย บทนี้คนดีคนซื่อคนสัตย์ไอ้ละครนั่นมันก็เล่น เล่นเรื่องธรรมะเหมือนกัน แต่เราไม่รู้เองเรื่องธรรมะที่เขาแสดงอย่างละครแสดงบทโกรธออกมาเนี่ย ก็แสดงโทสะ ถ้าโทสะมันเกิดขึ้นแล้วมันมันจะแสดง ท่าทางเหมือนกับละครนั้นนะไม่มีจิตเลย นั่นแหละมันแสดงตัวโทสะก็บอกเขารู้ว่านี่โทสะนี่บทนี้เป็นบทของโทสะ มันมีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้แหละ เท่านั้นแหละแล้วก็ง่ายดีสะดวกเราดูอย่างนี้ใช่ไหมดูละครเนี่ยไม่ใช่ไปหัดละครถ้าหัดละครแล้วกว่าจะได้แต่ละท่าละท่า บางเดือนที่ตั้งเดือนนะเขาจะได้ท่านึง ถ้าไปหัดละครแล้วมันลำบากนะคะ ถ้าทำสมถะนี่ก็ลำบากนะต้องหัดต้องอบรมต้องอะไรอะไรฝึกจิต นะแต่ทำวิปัสสนานี่นะที่จริงเข้าใจแล้วไม่ลำบากเลย ไม่ลำบากเลยทีเดียวมีหน้าที่ดูแค่นั้นเองอะไรเกิดขึ้นมาก็ดูเหมือนดูละครอะตัวไหนมันออกฉากมาก็ดู แต่นั้นถ้ามันเข้าไปอยู่ในฉากแล้วก็ไม่ต้องดูหรือมันมันหมดแล้วก็หมดหมดแล้วเราก็ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปนึกถึงนี่อย่างนี้ ก็ง่ายดีค่ะถ้าเข้าใจแล้วก็ฉะนั้นขอให้เข้าใจเหตุผลหน่อยเถอะ แล้วมาเข้าใจแล้วทีนี้ตัวทำจิตก็รู้ อ้าวนี่จิตมันตกไปแล้ว มันตกไปนั้นมีกิเลสเข้ามาแล้วความต้องการเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ ถ้าไม่รู้แล้วแล้วก็จะเข้าถึงวิสุทธิไม่ได้ เพราะการทำวิปัสสนานี่จะต้องมีต้องเข้าถึงวิสุทธิด้วยนะ ถ้าไม่เข้าถึงวิสุทธิแล้วเราก็ ไปไม่ได้เลย นี่ท่านก็กำกับได้ หลาย อย่างในบริสุทธิ์ที่เก้าแหละ จะต้องทำอย่างไรมั่งต้องมีธรรมะอะไรมั่งกี่หมวดกี่ประเภท ถึงขั้นปฏิบัติ